โอ้อร่อยจังฮู้
ขันเฮือนะสิวะ ตามที่กำลังจะไปในสถานที่ ตามมัน ก็ตาย โอ้โหกระเทียมหอม
กะเพรา
กะเพราหมู
กะเพราหมู อืม ตอนนี้นะ คนทำกับคนถ่ายตายแล้ว
หนูขอเงินมาละ
กินแรงมาก
จ้า
แต่เดี๋ยวกะเพราไม่เสร็จเลย
<laughs>
กูก็บ่สบายกันเก่ง นี่จะไปทำมือว่ะ
ความ
ป้าขอ
มันตามมาเลย หืม
ไม่เป็นไรป้าเอาใหม่
อะไรนะ ผู้สาวบอกซื้อไล่งวนรางวัลนี่ว่าร้านชอบไปนะ ไปแล้วเด็กยีมันไปซื้อ โอ้ยลาเลย
หืม
เอารถดีไหมห่อนี่
ยานยานเขาบอกกล้าเอาซื้ออย่างว่า
โอ้แมน
อืม
เขาบอกหรอก
ปากไม่แดงไม่มีแรงออกหน้ากล้อง
ปากไม่แดงไม่มีแรงออกหน้ากล้องหรอกจ้า สั่งว่าแล้ว
เอ้ย มาแล้วมาแล้วใบกะเพรา
ไม่ใช่
อ๋อพริก
หอม กับพริก
หอมพริก ยักษ์เข้าแล้วยักษ์เข้าแล้ว
เอาเข้าห้ากับหุ่ง ไม่นิดหรอก
เขากลับแล้วเหรอ บาย
เอามันไว้ก่อนยังไม่ถึงขั้นกะเพรา ไปกะเพราอยู่ เสียดายไม่มีซอสดำ เอาไอ้ภูเขาเอา ซีอิ๊วขาวไหมหน่อย ซีอิ๊วขาว
มาแล้วค่ะ
มันไม่ดำเนาะไม่ช่างมัน จะได้อร่อย
ใส่น้ำตาลหรือผงชูรส
น้ำตาล
อืม
บ้านนี้บ่มีผงชูรส
เลือก เลือกให้มันทึกกองเด้อดิ
บ่มีกองบ่มีบ้านนี้นะ
อ๋อ
เสร็จ
กะเพราหมู
กะเพราหมูสับ
ผัดพริกกะเพราหมู
กะเพราหมูสับเฉยๆบ่มีแบบนี้
เอินวางไหนใส่ใส่พริกพร้อมใส่หอม
เขาก็เออกะเพรามากับ
กะเพรา กะเพราหมูเท่านั้นนะสิ
กะเพราหมู
อืมแล้วไก่เคยผัดพริกอะไรอีกอันหนึ่งบ่
บ่ผัดพริกกันนะมัน อันนี้กะเพราหมูสับ
เรียบร้อยแบบข้าวสวยมากินได้
จบแล้ว
ฝนก็ตก อืม ง่ายเงี้ย
ปรุงไว้แล้วไง
อ๋อ
ก็ที่พี่หมักแล้วไง
หมักไว้แล้ว
หมักไว้แล้วหมักใส่นมคาเนชั่นไงเราจะนิ่ม
แค่เอามา
ถ้าอันนี้น่ะถ้าพี่ช่วยชอบเนี่ยได้เลยเนี่ยชิมไหมเดี๋ยวพี่หั่นให้ชิม
ชิมมาก็กินแล้วเนาะ น้ำจิ้มแจ่ว ซีนดาด
พี่เอาน้ำโคกใส่โอ้ยแมงบันน้องมาแล้ว พี่ไม่มีโซดาพี่ก็เลยเอาไอ้ น้ำโค้ก
ใส่จักว่าใส่อันนั้นใส่ถึงน้ำจิ้มปลาใส่ถึงน้ำปลาใส่ถึงน้ำตาล
ชิมก่อนนะคะผู้ช่วย
เอาเลยตามสบายถ่ายไปแล้ว
ใส่แน่อยู่ไอ้หันใส่นี้เข้าไปแล้วก็ได้
ต้นเป่าก่อนนะคะ อืม โอ้อร่อยจัง